ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านนพพล ดุสิตนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับ แล้วก็ท่านสจ.วิรันชูกลางรองประธานสภานะครับ หรือว่าเป็นสจ.เขตที่ 2นะครับของอำเภอท่าแซะนะครับ ต้องขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่ได้อนุเคราะห์รถเกรดรถบดรถน้ำบางช่วงก็มีรถแมคโครนะครับให้กับพื้นที่ในเขตพื้นที่ของตำบลสลุย เป็นสิ่งที่ดีให้กับในเขตพื้นที่ของตำบลสลุยนะครับทางตำบลสลุยเองนะครับมีถนนลูกรัง 111 เส้นนะครับ เราจะทำถนนให้กับ ชาวบ้านในเขตพื้นที่ของตำบลสลุย ทุกสายเนี่ยนะครับต้องใช้งบประมาณเยอะ เพราะฉะนั้นนะครับผมได้ดำเนินการนะครับขอรถเกรดรถบดจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับตอนนี้ก็ได้มาอยู่6 เดือนนะครับ6 เดือนนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับเยอะมากสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลอื่นๆที่ยังรอคอยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ได้บรรเทาทุกข์นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องราษฎรนะครับ ในเขตพื้นที่ของตำบลสลุยนะครับและต้องขอขอบคุณสมาชิกนะครับสอบต.นะครับทุกหมู่นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้เราก็อยู่พื้นที่หมู่ที่4นะครับ โดยท่านประวิตรมณีบอกนะครับก็ท่าน วิทยางามระบำซึ่งเป็นเลขาองค์การบริหาร ส่วนตำบลสลุยนะครับก็ท่านรองสมชายเผือกเนียนนะครับ ซึ่งได้ดูแลกลุ่มเครื่องจักรนะครับแล้วต้องขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่หมู่ที่4นะครับ แล้วก็ของตำบลสลุยนะครับ หมู่ที่7ของตำบลสลุยทุกท่านที่ ได้ช่วยกันดูแลนะครับ ได้ช่วยดูแลตอนช่วงที่รถของเครื่องจักรได้เข้ามาทำถนนนะครับ แล้วก็จะมาดูแลเรื่องน้ำดื่มอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่อง ทางสมาชิกสบตดูแลเรื่องท่อประปานะครับ เพื่อที่จะกัน การขูดท่อประปาหรือว่าเหยียบท่อประปาแตกนะครับ โอกาสหน้าครั้งต่อไปนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะได้ความร่วมมือจาก พี่ชายที่แสนดีนะครับท่านนายกนพพลดุสิตนะครับ เป็นอย่างดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ พี่ชายที่แสนดีของผมนะครับ ที่ได้อนุเคราะห์รถมานะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านสจ.วิรันชูกลางนะครับ สมาชิกสภา รองประธานสภานะครับส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ เขตที่2ของอำเภอท่าแซะนะครับ ที่ได้ร่วมกันนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสสสันแซ่ตั้งนะครับ ต้องขอขอบคุณอีกคนเหมือนกันนะครับ ที่เราได้ร่วมกันนะครับ ร่วมกันพัฒนานะครับตำบลเราหรือว่าอำเภอเราหรือว่าจังหวัดเราพ่อแม่ประชาชนทุกคนนะได้ใช้รถใช้ถนนโดยความปลอดภัยทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ